จริงหรือหลอก พัคซอจุน เตรียมประกบคู่จีซูในซีรี่ส์เรื่องใหม่ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีการคอนเฟิร์มจาก YG Entertainment ซึ่งเป็นต้นสังกัดของสาวจีซูเรียบร้อยแล้วว่า เป็นความจริงที่เธอจะแสดงซีรีส์เรื่องใหม่อย่าง Snowdrop แต่ในตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาลงจอของทางช่องเคเบิล JTBC อยู่ และในส่วนของนักแสดงชายที่ถูกวางตัวไว้ในตอนนี้คือ อันฮโยซอบ พระเอกดาวรุ่งหุ่นนายแบบ และพัคซอจุน หรือพัคเซลอยเถ้าแก่สุดเท่จากเรื่องอีแทวอนคลาสที่เคยทำให้สาวๆกรี๊ดกันมาแล้ว อาจจะเป็นสองหนุ่มนี้หรือคนใดคนหนึ่งมารับบทบาทประกบคู่เธอก็เป็นได้